ขอแนะนำให้ชมกับรถกระบะราคาประหยัดนะคะ 119,000 บาท ตามสภาพนะคะ มีตำหนิตามรูปเลยนะคะ ไปเก็บงานสี 2 ชิ้นหลักๆค่ะ Toyota Vigo นะคะ เครื่อง 3,000 ซีซีนะคะ รถกระบะคันนี้เป็นรถปี 04 สีไม่ค่อยสวยค่ะ ยางดีนะคะ ยาง Bridgestone เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ภายในใช้ได้ค่ะทุกท่าน 119,000 บาท ราคานี้เป็นราคาตัดสดตามสภาพนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นช่วงล่างแน่นๆ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น แต่ก็มีงานเก็บสีค่ะ รถอยู่ขอนแก่นนะคะ 119,000 บาท จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าต้องการเอาไปทำกำไรกันต่อนะคะ ไปเก็บงานสีแล้วตั้งขายทำกำไรต่อก็สามารถทำได้นะคะ ถูกใจนัดหมายเข้าดูรถค่ะ และติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ